หลังจากเดินชมทัศนียภาพที่รูปปั้นพระคริสต์จนเหนื่อยแล้วนะคะมาหาอะไรรองท้องกันก่อนค่ะ
ได้ที่จอดรถแล้วค่ะทุกคนเหมือนเป็นโรงงานเก่า เอามาทำเป็นที่จอดรถในเมืองค่ะ ที่จอดรถส่วนบุคคล
เหมือนเป็นโกดังอะไรสักอย่างจากรูปปั้นพระคริสต์นะคะ เราขับรถมาต่ออีกประมาณ 15 นาทีค่ะ ย่านนี้เขาจะมีร้านอาหารเยอะเลยนะคะ แนนมาถึงตรงนี้ก็เที่ยงนิดๆค่ะ บ่ายแก่ๆคนน่าจะเยอะค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ ปลาซาดีนหรือว่าปลาทูค่ะ คุณเขาบอกว่าถ้ามาย่านนี้ต้องมาทานสิ่งนี้ก็เลยตามเขามาค่ะทุกคน เขาย่างกันสดๆหน้าร้านให้เห็นเลยนะคะ เราสั่งน้ำมา1ขวดค่ะมะกอกดองแล้วก็ขนมปังเขามีมาให้เลยนะคะไวน์ขาวเขาคือดีงามค่ะทุกคนที่นี่ให้มาก็คือเต็มแก้วก็คือเต็มแก้วเลยนะคะ ให้เยอะมากเลย รสชาติเปรี้ยวแล้วก็ออกหวานนิดๆค่ะทุกคนมีความซ่าหน่อยๆด้วยก็คือถูกใจค่ะ มาแล้วค่ะพระเอกของเราปลา10ตัวค่ะทุกคน ที่หนึ่งเขาจะมี5ตัวพวกแนนสั่ง2ที่ก็เลยได้มาในจานเดียวกันเลยค่ะกรรมวิธีของเขาก็คือใส่เกลือเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
เหมือนปลาเผาบ้านเราเลยแต่ไม่เยอะเบอร์นั้นค่ะ แล้วก็ย่างมาอร่อยมาก แต่ยังไงแนนก็ยังทานคู่กับน้ำพริกของโปรดของแนนเหมือนเดิมค่ะ น้ำพริกตาแดงแมงดานะคะทุกคน เผ็ดเผ็ดจี๊ดจ๊าดกำลังดีเลยค่ะ ไปไหนไกลๆต้องพกติดตัวไว้นะคะทุกคน แพ็คเล็กๆไม่ถึง10บาทค่ะ ปลาทูวันนี้ได้คนละ5ตัว แนนก็คืออิ่มแปร่เลยค่ะ อิ่มแล้วมารับรถเดินทางต่อค่ะ ค่าจอดรถก็แสนจะถูกค่ะ 1.5 ยูโร